เขาจะขึ้นมาแล้วมันก็บ่อยากลงไป
มื้อนี้เราก็มาให้อาหารหมูแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อมันกินอิ่มแล้วมันก็ฮู้จักตอนได้พี่น้องเอ้ยฮู้จักคอกกินอิ่มแล้วก็สิพากันย่างขึ้นไปคอกแล้วได้บัดนี้ ขึ้นไปหาหมองนอนแล้วได้ โอ้หมูเถิกตอนนี้ก็กำลังหลงทางอยู่หาทางขึ้นบ่เห็นบ่แตงไทยแตงโม
มันโหกเลยหมูมันโหกมันหาทางขึ้นบ่ได้มันโหก
ฮะ ตอนนี้หมูก็กำลังดุดหากินพี่น้องเอ้ย หาฮอดตูหมูบ่เห็นบัดนี้ มันพากันดุดกินหัวหญ้าพู ดุดกินหัวหญ้าดุดกินหญ้า หญ้าก็หลายหลาย หญ้าหลายๆแบบนี้เห็นฮกๆแบบนี้นะบ่เกินอาทิตย์พี่น้องเอ้ยจักหน่อยเดียวก็แปน อืม มันดุดกินดุดกินหัวหญ้าพร้อมกินหญ้าอ่อนพร้อมมันกินทุกอย่าง ถ้าแม่นไผมีงัวมีควายเอามาเลี้ยงนำกันก็ได้จ้ะพี่น้องเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงได้หมดอืม เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนี่สามารถเลี้ยงได้เพราะว่ามันกินหญ้าได้คือกันเนาะ มันบ่เฮ็ดหยังกันมันสามารถอยู่รวมกันได้พี่น้องเอย สำหรับไผที่สนใจอยากเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่ดีเลี้ยงแบบผสมผสานมันเป็นเกษตรกรต้องแบบมีผสมผสานหลายๆอย่างมันจะสิยั่งยืนจ้ะพี่น้องแต่ถ้าเราเฮ็ดแบบทางเดียวเฮ็ดแต่อย่างเดียวนี่มันก็บ่ได้นะจ๊ะจากประสบการณ์หลายๆอย่างเนาะแล้วเราก็ต้องมีอาชีพหลักคือว่าเราอาจสิ ทำงานทำงานข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่าสิค้าขายเนาะเราก็ต้องมีอาชีพของเราอยู่แล้วแล้วก็เราก็ต้องมาเฮ็ดตัวนี้เสริมมันจั่งสิจุนเจือกันได้จ้ะพี่น้องถ้าเราสิเลี้ยงแบบทางเดียวเลยน่ะมันไปบ่รอดจ้ะหรือว่าบางคนก็อาจสิมีอาชีพกรีดยงกรีดยางอยู่แล้วแต่ก็มาเลี้ยงเสริมนี่ อ่าเลี้ยงควบคู่ไปกับงัวกับควายกับเป็ดกับไก่เรามันสิยั่งยืนเลยพี่น้องเอ้ยเออในสระในสระของเราก็มีปูมีปลาเลี้ยงปูเลี้ยงปลานำ มันก็สิ มั่นคงและก็ยั่งยืนจ้ะพี่น้องรายได้เราก็สิเข้าหลายทาง อันนี้คือเป็นแนวทางเด้อสำหรับไผที่ต้องการจ้ะพี่น้องต้องการนำไปเลี้ยง สำหรับหมูป่านี่ก็เลี้ยงง่ายจ้ะ บ่มีโรคมีภัยทนทานต่อโรคต่อภัยจ้ะ และก็เราก็บ่ต้องเสียเงินซื้อไอ้หัวอาหารจ้ะพี่น้องแค่เราซื้อก็คือว่าถ้าไผมีโรงสีอยู่แล้วก็สามารถเอาห้ำมาเกลือนำก็ได้หรือถ้าไผบ่มีโรงสีก็ซื้อห้ำมาผสมเศษอาหารจ้ะเศษผักเศษหญ้าเพราะว่าอยู่ร้านเราก็มีเศษผักเศษหญ้าอยู่แล้วเราบ่ได้ซื้อเนาะกาบมังนงมังนัดตามตะลงตลาดก็สามารถเอามาได้จ้ะพี่น้อง กะหมากไม้หมากตอกมันก็สามารถกินได้หมดหมากกระบกเฮาไปเห็นอยู่ไสเฮาก็เก็บให้มันกินจ้ะ มันก็กินคือกันหมากกระบกนะจ๊ะคือกันกับมันเฮาก็เลี้ยงคือกันกับมันอยู่ป่านี่แหละแต่ว่าเพียงเฮาบ่มี ป่าแบบดิบชื้นให้มันอยู่เนาะแต่ของเฮาเป็นทุ่งกว้างเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแทนเนาะจ้ะพี่น้องมันก็มุดบัดนี้อันนี้ บัดเวลามันกินอิ่มแล้วมืดค่ำมามันก็เข้าไปนอนคอกมันบางเทื่อน่ะกลางคืนก็ยังออกมาหาอยู่หากินบ่ได้หลับบ่ได้นอนได้บางเทื่อก็แล้วแต่อารมณ์เพิ่นอยู่แต่ถ้าฝนตกนี่มันบ่ค่อยออกมาหากินปานใดมันสิอยู่ในคอกหรือว่าในร่มมันบ่ค่อยมักน้ำปานใดหมูก็ได้สมัยแต่กี้เอาเอามาเลี้ยงใหม่ๆเนาะเอาลงมาใหม่ๆสระนี่ก็ยังบ่กล้าลงจ้ะพี่น้องเอ้ยได้ไอ้ ดึกลงไปในสระเลยโยนลงไปในสระเลยกูมื้อนี่นะบ่ได้หาแต่โยนผู้มันลงไปเองผักบุ้งในสระที่เห็นเต็มอยู่นะบ่มีฮอดยอดหนึ่งมันลงไปกินเบิ่งผู้ แต่เก่านะริมคันสระนี่โฮกโฮกเดี๋ยวนี้นะแปนเอิดเติดผู้แม้แต่ไอ้แท่น แท่นซีเมนต์เนาะแท่นซีเมนต์ที่เขาทิ่มแล้วนะเฮาเก็บมาใส่คันสระเบิ่งดูผู้ มันสระมุ่นหมดแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งเฮายังให้มันกำจัดหญ้าอยู่ มันรกพิลึกพี่น้องดีกว่าเฮาสิมาเสียเงินตัดหญ้า อ่ามันเป็นตัวเลือกได้ดีสำหรับให้กำจัดหญ้าเฮาก็เลี้ยงเพื่อกำจัดหญ้าเอาขี้มันเนาะขี้มันก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปนำพี่น้องใส่สวนมะพงมะพร้าวเฮาเนาะแล้วก็เลี้ยงปล่อยให้มันกินหญ้าฮะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้พี่น้องเอยให้ความรู้ได้ที่เฮาให้ได้ฮะละจากประสบการณ์ที่เฮาเลี้ยงมาสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อจ้าคลิปหน้าเฮาจะมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้แล้วจ้าพี่น้องเด้อ ได้เวลาเข้าคอกแล้วมืดค่ำแล้วสิบ่เห็นหุ่งแล้วนี่มืดแล้วสิเมื่อป้าเลย
ไล่มันสิ้นมันยาว
หัวโคมก็บ่ได้เอาลงมา
ไป
เร็วๆเร็วๆ
ไปไปไป ไป
เห็นหัวหมูไปแล้วเร็วไอ้แตงไทยแตงโม
ขึ้นไป
พาลูกเมื่อ พาลูกเข้าคอก
เพราะไปใส่มันหมูที่เอาหมู อีอีแตงสิโคหัวมึง
ด่างด่างเมื่อได้แล้ว
ไป
ไปไป
ไป
เร็วเร็ว
นี่นี่นี่ ไปขึ้นไป
มาบ่อยากเมื่อบัดนี้
ไป ไปขึ้นไป
ไปเร็วเร็ว
ไปไปไป
ไปเร็ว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 
ไปไปขึ้น
พาลูกขึ้นเมื่อแล้วมันค่ำแล้วอีแตงไทย
ไปไปไป
เร็วเร็ว
ยังสิแม่
ไอ้ แตงโมเข้าคอกแล้วบัดนี้ โอ้จนบ่เห็นหุ่ง
ไป เมื่อจะลงมามันสิยาว
หัวโคมก็บ่ลงมา ไปเร็ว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  ขึ้นขึ้น
เร็ว
เร็วเร็วเข้าคอก เร็วเร็ว แบตโทรศัพท์กับสิเบิดบัดนี้
ไป
ไปไป
หยาบแล้ว
ไปไปไป
หยาบ ไปแตงไทย
แตงไทย อี อีด่างอีด่างเร็ว
กี่
ขี้โอ้ย ยังคาขี้อยู่นะ เฮ้ย
อ้อได้การวะ
ไปเข้าไปได้แล้วยังจะกินยังก็ได้ก็ได้แล้วนี่
ได้การได้การ
เออเข้าคอกได้แล้ว
ไปไปไป
โอ้
โอ้ผักมาทิ่มจะหนีเนาะ
ไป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 มืดค่ำแล้ว บ่เห็นฮอดหุ่งแล้วบัดนี้
โอ้ถึกตาดีดตาเพิ่น